เปิดบ้านแพท ณปภาถูกขอไปเป็นบ้านน้อย มีเรื่องให้ต้องเคลียร์กันอีกแล้วสำหรับคุณแม่สุดสตรอง แพท ณปภา ล่าสุดขำไม่ออกขอไลฟ์สดเล่าประสบการณ์ หลังโดนหลอกไปทำงานที่สปป.ลาว ไม่ได้รับค่าตัว แถมยังถูกเอาสินค้าไปขายไม่จ่ายเงิน มูลค่าความเสียหายรวม 500,000 บาท ซึ่งล่าสุดแพท ณปภาได้ส่งทนายความส่วนตัวไปดำเนินการแจ้งความเรียบร้อยแล้ว งานนี้คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเล่ารายละเอียด ความคืบหน้าให้ฟังกันอีกครั้ง และแม่แพทเผยคำสอนตัวเองถึงลูกในวันที่แม่ผ่านมา โดยเผยผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรองบอกว่า เรามีสอนลูกว่าหาภรรยาให้ดูข่าวไว้ แม่แอฟบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงหน้าเกินไปไหม เขายังอนุบาลอยู่เลยนะ แม่แอฟยังตอบอีกว่า ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น แต่ตอนนี้คิดอะไรรู้ไหม เป็นห่วงเลสจังเลยอะ ถ้าแม่จะไปไกลขนาดนี้ ประเด็นที่มีคนจ้างให้ไปเป็นภรรยาน้อย คือมีคนเขาอยากรู้จักชวนไปกินข้าว เราก็โอเค ได้อยากรู้จัก เราก็แอบถามว่ามีครอบครัวหรือยัง เขาก็บอกว่ามีลูก2คน เราก็โอเคโอเค คิดว่าคงไม่มีภรรยา แต่สรุปเขาก็มีภรรยาด้วย เลยขอแยกย้ายไปเติบโตดีกว่า ส่วนที่เขาชวนไปคิดว่าเขาคงอยากลองถามก่อน เพราะคงเจอคนที่ชวนแล้วสำเร็จ บางคนอาจจะรู้แต่ยอมรับสถานะนั้น แต่เราไม่ใช่ทางนั้น เราไม่ได้ต้องการคนเลี้ยง เราต้องการแค่คน support เราโตด้วยตัวเราเอง ไม่ได้อยากเป็นรอง คือถ้าเป็นพ่อม่ายจริงๆก็ไม่ได้ติด แต่เขาดันมีภรรยาติดมาด้วย เราเลยติด มันไม่ได้ เรากลัวว่าวันหนึ่งถ้าเราโดนเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วลูกจะต้องมารับรู้เรื่องนี้ เราอยากให้เกียรติตัวเองและลูกเรา